หน้าตัวเองหนึ่งครั้งให้มันตื่นหยุดเอาความรู้สึกไป
ส่งมาให้แอดมินบ้าน
จะฝืนรอทำไมทั้งที่เขาไม่ต้องการแล้วเมื่อไรจะเข้าใจเขาไม่ใส่ใจ
จากคุณน้ำฝน คุณน้ำฝนอยู่ไหมฮะ โต๊ะแปด เล่าเรื่องฮาครับของผมยังไงอ่ะทำไมพวกผมเป็นไรอ่ะเล่ามาสิ พี่น้ำฝนอยู่ไหมฮะ ช่างไหม วันนี้อากาศอ่าจริงๆมันก็ร้อนแหละแต่ว่ามีพัดลมเป่าตลอดเวลา คุณน้ำฝนอยู่ไหม คุณหมูกรอบได้เลย พี่น้ำฝนส่งฝากส่งผ่านแอดมินมาใช่ไหม เออนะขออนุญาตวางตรงนี้แกะยากนิดนึง จริงเหรอ กินอะไรน่ารักกินเบียร์ครับ โอ้ ขอบคุณนะฮะ สองทุ่มไปกันต่อ แล้วนะแกะทีละอย่างนะขอบคุณนะครับพี่น้ำฝน เอ้ย ถุงเท้า ถุงเท้าอยู่นี่เอ้ย ขอบคุณนะฮะ เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าข้างในอันนั้นคือ
หัวใจ เป็นเรื่องที่ฉันไม่เข้าใจ ว่าทำไมคนอย่างฉัน ต้องมารักเธอ ไอ้คน
ชาแนล
ใจร้าย น้อยใจ กับสิ่งที่เธอทำด้วยซ้ำไป
ขอบคุณนะครับ
แต่ก็คิด ที่จะนอกใจ
จริงเหรอเอ้ยเอาจริงมันแพงมากเลยนะพี่พี่น้ำฝน ขออ่านการ์ดก่อนได้ปะ เก็บการ์ดไว้เลยอ่ะ เอ้ยหมายถึงว่าเก็บซองอ่ะ ขอบคุณนะครับพี่สาวน้ำฝน ขอบคุณมากนะฮะ ยังแกะของไม่ครบเลย ถุงสวยอะแต่ว่า มันเก็บไม่ได้อะ พี่โบ๊ทล่ะคะไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวถามให้นะ เดี๋ยวถ้ารู้เดี๋ยวตอบนะ สบายใจ พี่น้ำฝนโอ้นะครับ That nice yeah อันนี้ขอแกะไว้ที่หลัง อันนี้ที่หลังเลยจริงๆขอไว้ที่หลังเลย ยุงกัดไหมไม่กัดครับ ยุงไม่กัดยุงไม่กัดจริงๆ English please I'm so sorry my English is uh so so uh, not nice no nice Liverpool yeah พี่น้ำฝนขอบคุณนะครับ แก้วแก้วอยู่นี่ ใครพี่จุ๋มฉันไม่ได้ชื่อพี่จุ๋ม เฮ้ย <sighs> เช้าวันที่สิบสี่เจอฉันแน่ ฉันจะใส่บินไปตั้งแต่ตอนเช้าเลยค่ะ อ่าชื่ออะไรนะ พี่ฝนพี่ฝนขอบคุณนะครับ พี่ฝนขอบคุณนะฮะ พี่ฝนขอบคุณครับ พี่น้ำฝน ยังไม่มา โอ้โห หน้าใสมากจ้ะฟิลเตอร์ครับ เครื่องทำน้ำแข็ง มีโน้ตอะไรไหมฮะ ไวเดอร์แฟนคลับเออ คนเหนือมันก็ พี่ไวเดอร์ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจันนักเลยครับ พี่ ยังไม่นี่ร้องใจเลยยังลงไล่แล้วร้องใจเลย อ่า คือขนาด ไม่ใช่เสื้อเหย้าครับเมื่อกี้เป็น เมื่อกี้เป็นเยือนเมื่อกี้เป็นเยือน ปาดปีนักขนาดเตะ ขอบคุณนะครับ อ๋อ ขอบคุณนะครับ อ๋อต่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 อ ยังยังมีของใหญ่อยู่อีก บางใหญ่ฝนตกเลยเด้อ เมืองหน้าขนาดขอบคุณนะครับโคตรจะเลิศจริงมะแมวจริง อ้าวไม่มีการ์ดอ่ะ ของใครอ่ะ อ๋ออ๋อหรือว่าการ์ดอยู่ในถุง ในถุงก็ไม่มีการ์ด กาวดักหนูเหรอ นี่คือกาวดักหนูหรือว่าไง เจอแล้ว อุ๊ยอย่าหล่นสิเธอ เธอรู้ไหมว่าถุงมาไหนหล่น ประธานบริษัทควรรับรู้นะคะ เป็นถุงที่เก็บของใช้นะคะ แล้วอันนี้ฉันเอาออกมาได้ปะ โอ้ เอา แป๊บนึงนะ มันเป็นหมอนซ้อนหมอนอะแป๊บนึง โอเค อันนี้เอาออกได้เนาะ ตอนแรกฉันนึกว่ากาวดักหนูเธอ วิกแดงสวยมากค่ะ เธอฉันเกือบทิ้งการ์ด สวัสดีครับ สู้นะเสียดายแล้วกำลังใจให้ตลอด งานนี้เรานอแม่ไม่ได้ไปนะ แม่แหม่ม แม่ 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 แม่อะไรนะฮะ พี่เปิ้ลหอมมาเหรอครับ ขอบคุณนะครับ อันนี้ของแม่อะไรฮะ แม่แหม่มอะฮะ มีอันนี้ให้ด้วย ขอบคุณนะครับ แม่แหม่มปะครับ อยากได้ชุดคู่วิกมันไม่อยากได้ครับ แม่แหม่มปะฮะ ผมเรียกชื่อไม่ถูกต้องขอโทษด้วยนะ ได้มาคู่กันเลย ทำไมเอาหน่อย เอาหน่อยคืออะไรวะ เดี๋ยว เก็บอันนี้ก่อน อ่ะ อันนี้ขอยังไม่แกะถุงนะ เดี๋ยวสกปรกนะ ปฏิเสธไวเกิน ฉันอะ ฉันมีความกลัวว่าฝนจะตกเหมือนกันนะพวกเธอ อ๋อ แอดด้า รองเท้าแอดด้านะฮะ ชื่อรถกระเป๋าน้ำหนัก โอเค thank you thank you seven seven are you here รองเท้าแอดด้านะฮะ Seven are you here Hello Green you are here Thank you so much Hey hey wow so cute Thank you Green thank you เพิ่งจะเสร็จ Thank you นะ Thank you นะ รองเท้าเรียบร้อย What time in Thailand อ่า eight p m eight p m ของพี่วิ ของพี่วิแกะไปแล้วครับ On stage อ่า Thank you เหนื่อยป่ะนี่ เอาจริงไหมมันไม่เหนื่อย เพราะมีพัดลม แล้วก็มีอันนี้โฮโกริ ไม่ใช่ โหเธอจะไม่ล้านใจได้ไง ฉันไลฟ์มาเกือบสามชั่วโมงละ พี่กระต่ายผมอ่านแล้วนะ กลับมาเร็ว อะไรที่ที่ที่ทำไปทั้งหมดอ่ะ มันไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน กลับมานะ อย่าหายไปทำใจอีก นะฮะแป๊บนึงนะ ตอนนี้อันนี้หมดละ แต่เดี๋ยวผมขอเคลียร์อะไรให้มันเรียบร้อยก่อนนิดนึง เคลียร์แบบกล่องที่แบบไม่ได้ใช้อ่ะ เออ รองเท้าของ Green have leather Really? This one? คุณต่าย ใช่ไหมคุณต่าย No, mm, this don't have. I just see only one. Oh, this one more. This one more. No, no. อ่าเฮ็ดจังไดล่ะนี่เฮ็ดจังไดล่ะทีนี่ No, don't have. And this one?
ขอเวลาไม่นานนะเธอมันคงไม่เป็นอะไร
อ๋ออันนี้อ๋อโบ๊ททั้งสองอันเลยใช่ไหม This boat อ๋อ อันนี้ของโบ๊ทนะ ผมจะได้จับแยกไว้ Have boat have boat เอ่อ don't have โอเค อันนี้ของโบ๊ทนะ เดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้ These are in oat อันนี้ของโบ๊ทสองอัน Letter in oat อ่ะ กูมาปวดหัวคน จีนอีกแล้ว เออนะ No don't have อ่า พี่คนใจ อันนี้ของโบ๊ทนะ เออผมเพิ่งเห็นมันยัดอยู่ในรองเท้าไง อันนี้ของโบ๊ทเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมาให้โบ๊ทเดี๋ยวผมให้โบ๊ท This together for โบ๊ทโอเค โอเค When I meet meet him I I send him โอเคโบ๊ทโอเค ขออนุญาตเก็บเครื่องทำน้ำแข็งด้วยนะฮะ